อุ้ยโลเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเหี้ย
จะ
มันเลอะเลย อืมโดนคู่ครับตอนนี้ เหยื่อสดไม่อดตายครับ อือหือสุดยอด มาครับนี่เวลาตีห้าครับเรามาซื้อซื้อกุ้งกันครับ
ครับมาซื้อกุ้งกันนะครับ
นี่
อันนี้มีราคาอันนี้อันนี้ใหญ่หน่อยสี่บาท
นี่อันนี้ใหญ่หน่อยครับสี่บาทเราใช้ไซส์สามครับ
อันนี้สามบาท ไปต่ำ
เดี๋ยวเพื่อปลาไม่กินเราได้เอากุ้งมาย่างได้
น้ำมาอ่ะมันก็ไหลไหลลงมาตามคลองอ่ะเหรอ
เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งไซส์ตัว นี่มา ครับวันนี้ออกตกปลากัน สองคนครับ พวกหายหมด ไหนนะชัด
แต่ขอน้ำก่อนดิ
กำลังลากลงครับ อืม ครับ หาดเจ้าสำราญเพชรบุรีนะครับ เดี๋ยวมาดูครับวันนี้จะเฮลหรือจะรอด เฮลไหม
ปรากฏยังไง
<laughs> ลงน้ำแล้วตอนนี้
อีกทีอีกที อีกทีอีกที
เอ๊ะไปครับลุยกัน ไปแล้วครับเราลุย
ครับวันนี้มา ตกปลากันนะครับ อันนี้ไต่ ตามมาใหม่ ตีไปสามสี่ไม้แล้วยังเงียบ นี่ครับอันนี้น่าจะเงียบไปเลยฮะ เรียบร้อยครับ วิธีคนกล้าครับ คลื่นลมเบาๆครับ นี่ไง นั่น เรียบร้อย สงสัยจะไม่ไม่ไม่กลับมาครับคนนี้ bye bye โอเคครับรู้เรื่องครับเดี๋ยวสองสองคนกับไต่หวดหวดกันไปเรื่อยๆครับ โอ้ขึ้นไม่เยอะหรอก เต็มตู้
ครับปลาช่อนตัวที่สอง ใช่ไหม
ไปโดดนู่นขึ้นแล้วขึ้นแล้วนั่งลอยแล้ว ช้อน เฮ้ยหมาเป็นฝูงเลยพี่
ฮะ
หมาเป็นฝูงเลย
เอาสิจับดิ
เฮ้ยจิกเกียร์จิก ไม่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 ได้
เดี๋ยวพันโอ้โห ช้อนเหรอ ไม่มาสองตัวนี้ว่ะ
เอาตายเนี่ยใส่เมาเรือ
ฮะ อืม
เฮ้ยเถอะ เอาโทรศัพท์วางกัน
พี่ชัดถือดิ
เอาปลากันเอาปลากันเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาถือถือถือเออเอาอ่ะพี่ ครับอืม โอ้โห
เลี้ยงมาดิพี่
เร็ว
มันไม่ไป
โอ้ย
เดี๋ยว
เป็นไหมเนี่ย
เป็น
เอาให้มันอย่ามันอย่าให้งัดอย่ามันหัวลอยนะ
อืม
ครับ
เลี้ยงเลี้ยงมันขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อะไรอีกว่า
พี่ไป balance เรือฝั่งนู้น เออ เอาที่เดินเข้ามา ช้อนที่หลัง มาใส่ช้อนยากแต่ได้
ครับ ดูหมดเลย หมอแล้วหมอแล้ว ถ่ายคนเดียวดีฟ้ากูโอ้ยเรียบร้อยครับ กิโลได้ห้าโลได้ไหม
ว่า
<laughs> สบายใจ
พี่มาช่วยกันตก
อืมโดนคู่ครับตอนนี้ เหยื่อสดไม่อดตายครับ อืม อุ้ยสวยๆครับปลาช่อน
มันเหมือนจะงูแล้วพี่ไม่ช่วยช้อนเหรอ
อืม
เอาพ้นเอาพ้น
<laughs> มามาพี่มา
เดี๋ยวเพื่อนจะสวย พี่ ให้เรือนิ่ง
อ๋ออ่ายังไม่ปล่อยยังไม่ปล่อย
ใจมันจะได้ตรงตรงหมายไง
โอ้แล้วเขามาอยู่กันสามคนเดียวก็ปลึบเลย
อืม
เรือลำเล็กๆไม่น่ามีการเอามือโบกเข้าไปอีก
อืมบอกเลย
โบกข้างเขาแบบพา อ่ะเอาของเราเว้ย ดูเขาแป๊บ
<laughs>
ยังไม่เข้ากระลิ่ง
ไม่ขึ้นเลยช่อนช้อนยาก
อ่า
แม่งไหวไว
หลบ
มันจะหลุดแค่ตอนช้อนนี่แหละ
อ๋อ
เสี่ยวยี่บ่ายเลยเมื่อกี้เสี่ยวหลุด
ยิ่งใหญ่ๆนะพี่แม่งเห็นเรือปุ๊บนะ
ไปอย่างเดียว
ถ้า ถ้าถ้าไม่ได้ช้อนทีแรกนะ
เสียงตื่น
เออ
วุ่นวายเลย
รออีกสักพักนึง เต็มตัวเต็มตัว
ต้องมีใครปวดต้องมา
อืม ทำงานแล้วมั้งสิวะ
โดนโดน
ลงไปไกลเลยพี่
เออนะ
เฮ้ยมันก็ตีแขนได้นี่หว่าฮะ พับน่วงได้
อย่าเพิ่งไปรีบวัดมันนะพี่ถ้ามันแบบตึ๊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 บอะยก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 ส่งส่งมันหน่อย
อ่าพอมันวิ่ง
นะแป้งดูดเลยเออ
อ๋อ
ช่อนแม่งบางทีมันกินเบาเหมือนปลาเล็ก
อ๋อพอนั่นพอหวดมันปากปล่อย
เออบางทีมันคาบมันแบบตอดอะเล็มๆ
เออ
ปลาเล็กแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหมไต่
อือหือไม่เล็กว่ะ
ไม่เล็กโอ้ยมันตอดกู
อุ้ย หือ
มันตอดกู
เนี่ยมันคาบแบบจึ๊บ
เออเหมือนกันเลย
แล้วแม่งก็นิ่งพอผมยกนะ ยกแล้วแม่งดูด
โดนไหมไม่ใช่โดนไหม
ผมยกแล้วแม่งดูด
อ่า
อือหือไต่โดนแล้วไต่โดนแล้ว
ดูดที่นึง
เนี่ยขึ้นมาเช็คเหยื่อเลยวัดไปแล้วเหยื่อลง
อ๋อครับ
มาช่วยไต่นู่นชัดดู
พี่เอาขึ้นก่อนก็ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาพลพล
เอา
ช่วยช่วยช่วยไต่
ถ่ายไม่ได้
เยอะนะ
อ่าตรงนี้น่าจะตึง
ถ่ายไม่ได้
เห็นช่วงไต่หวดอันขวาง
เร็วชัดไปสวิงเร็ว
เดี๋ยวดิเที่ยวหมดจริงไง เดี๋ยวป้ากำลังกินฉันจะตกปลา
ไปไม่ขึ้น
มาพี่เก๋ คนเยี่ยมพลไปเปลี่ยนเป็นที่นี่ดีกว่า
หน้าดินด้วย
เออ
ได้ได้ได้ หน้าดินทำงานว่า
แต่ว่าต้องสายใหญ่เลยนะช็อกหน้า
ล็อกหน้ามีห้าสิบนะ
มันตึ้งถุง
เห็นไหม
เออ
กินนู่น
ไม่เอาคนละตัว
มันไม่เหมือนไม่เหมือนไอ้ช่อนเลยว่ะ
หืม
มันไม่มันไม่เหินนะ
ธรรมดาช่อนจะโชว์
เออมันจะลอยไปนู่นแล้วถ้าใหญ่นะ
อ่า
พี่เดี๋ยวเอาสายขึ้นให้ผมเลย
ผมขึ้นนะ ปีนขึ้น
เออเพราะมันเลยมาแล้ว
อ๋อเลยปะเนี่ยนะ
ตกมานะครับปลาอะไร
ถ้าคนไม่แปะหน้าอกอ่ะ
แขวนนกไม่ถนัดเอาหวานนู่นดีกว่าแขวนนู่นดีกว่า
เออ
แขวนนู่นได้แล้ว
พยายามเดี๋ยวเอาใหม่เอาปลาขึ้นก่อนแล้วค่อยตั้งกล้อง
ตั้งแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เออ
เอามาแล้ว
อุ้ยช้อนกิ่วอ่ะอุ้ยใสสวยโอ้เนี่ยสวยจังเลยอำพล
พี่จับตูดจับตูดไอ้นี่
เนี่ยอำพลเร็วสวยนั่นยกดิโอ้โห
ปั๊บ เล็กเขา
มาแล้วไฟตูดชู
พอผมช้อนปุ๊บพี่หย่อนเลยสาย
เอ๊
มันจะเข้ามันจะเข้าไอ้นี่
ผมปล่อยปล่อยใส่ได้ไหมใส่
โอเค
เดี๋ยวเริ่มใหม่
เดี๋ยวเริ่มใหม่เดี๋ยวผมวนให้ใหม่พี่ถือรอแป๊บนึง
โอเค อ่าอ่าอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เริ่มแล้วเริ่มตัวเลยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อ่า มาแล้วเริ่มมีตัวแล้ว
อืม
พี่หลบผมขยับเรือให้พี่เขาก่อน
เป็นของเรา
วันของเราสิวะ
เฮ้ย กูมั่งดีไอ้สัตว์
อืม
กูได้อัดแล้วกูไม่ได้แดก
อืม
สายอัด
พี่ผมฝากหน่อยครับ
อ่าเรียบร้อยครับอีกหนึ่งแต้ม
ฝากอันนี้ด้วยพี่ระวัง
อุ้ยนี่อะไรเก่า โอ้ยไม่เหงานะครับ แย่ไหมพี่ชาติอะ
เน้นแล้วไม่ออกตกปลากันอยู่นะ
ดูครับนี่กินพร้อมกันสามตัว โอ้โห นายชัดยังไม่ขึ้นเลย
ดูหยด
ตัวใหญ่อะ นายชัดขึ้นเลยแม่
เอาพี่ไป
เอ๊ะ ใส่ช็อกผมยาวเลย
ไม่ยาวไม่ยาวยาวๆแม่งกินไวที่กินก่อนนะไม่เห็นเหรอ
อืม เขาปุ๊บเลย
คนกินแล้ว ออกไก่
แม่งถ้าแม่งเรียงเป็นแบบหนึ่งสองสามมานี่ฮากว่านี้อีกนะ
ดีว่ากินคล่อง กินปกติ
อ๋อพี่ชัดที่หลัง
เออ เกือบเกือบเขาเรียกว่า
มันมันใหญ่หรือพี่มันอ่อน
เขาเรียกว่าเกือบตกรถ เป็นอะไรที่ ตัวตัวใหญ่ เตรียมพลเช็คไอ้อะไรวะเช็คใส่หน้านะพี่อย่าให้มีรอย
ครับผม
ไม่ได้อย่าให้มันงัดงัดงัดพี่อย่าไปถือ
งัดแล้วก็ ม้วนสายงัดแล้วม้วนสาย
ครับ
มันใหญ่ไหมหรือว่ายังไง
ใหญ่เลยตัวมือผม
เป็นมันเปิด
มือผมแม่งขาดเลยนะปวดเจ็บ ต้องคอยเช็ค
มันตึงแล้ว
เออมืออย่าไปโดนข้างนอก งัดขึ้นมาพี่อย่าไปถือมันถือมันมันมันก็ลอยเรือมันเหมือนแบบไม่รู้สึกอ่ะ
อัดอย่างเงี้ยเหรอ
อ่านั่นแหละปั๊มมันขึ้นมา เช็คสายพี่ แหมตื่นแล้วปะ แรกหนึ่งสองสามนะโอ้
ใหญ่ไหมครับ
ใหญ่โหเห็นเขาเห็นตัวแล้วเนี่ย
เห็นปะ
น่าจะห้าหกโล
โอ้
นี่มันลูกปลา นี่เขาเอาแม่มาต่อไปแม่ก็หมดแล้วไม่กินแล้ว
นะไม่ต้องไปลอยแล้ว อยู่นี่แล้วลูกกับแม่
สามแต้มครับ
สี่ถึงกี่เมตรวะเนี่ย
ฮะ
สี่ถึงกี่เมตร
สิบเมตรเลยขึ้นมากี่สี่แล้ว
ไม่เป็นไรพี่
สีสีส้มเนี่ย
ที่ไอ้นี่นะคือถ้าเห็นตัวแล้วอ่ะพยายามอย่าให้สายมันสั้น
สายยาวไหม
อ่าสายยาวแล้วเลี้ยงซ้ายขวาไว้จูงมันขึ้นมาผมช้อนจัดการให้
เฮ้ยเห็นแล้วช็อกแล้ว
ไก่ยังไก่ยัง
อุ้ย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 
นู่นนู่นจะมีอะไรอ๋อ
ขึ้นไหมวะเนี่ย
อุ้ยเนี่ยพูดถึงนี้มันได้อากาศแล้วนะ
อืม
มันได้นะ
เพราะว่าจังหวะมันตื่นแต่กระชากขาดตรงนั้นแหละ
อืม
แรงท้องมันเยอะ
ใช้คันนะครับผมคันไอ้นี่เร็วโก้นะครับ ขายต่อเลยชุดเนี้ย
มามาตัวมาตัว
ตรงไว้
โอ้ย โอ้ยโอ้ยชิมาโน่ลั่นเลยครับชิมาโน่ เอฟ เอ็กซ์ งัดขึ้นแล้วก็ควงอ่าน งัดขึ้นแล้วก็ควงนี่ควงอ่าน
อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> บอกเลยถ้าเมื่อกี้ไม่อ้วกนะ
น่าจะเต็มสิบ
<laughs>
คือดีซะด้วยนะ ลอยสองทีเจอเลย
ตื่นมาถูกจังหวะไง เช้าเช้ายังล่อแร่อยู่เช้าปลากิน
ครับ
ไม่หลุดนะหลุดตัวแล้วนะ
อืม โอ้นี่ผมทีแรกก็ได้เลยเนี่ยเมื่อกี้
ถ้าหลุดเดี๋ยวให้เกาะชูชีพ
อืม อืม เอฟ เอ็กซ์ ลั่นครับโอ้โห
ขึ้นมาต้องปั๊มขึ้นมา
ทำเลยสิ
อย่าให้หย่อนแค่นั้น
พี อี ต้องสองจุดห้าไม่ขาดหรอก ใส่หน้าไหมเนี่ย
หัวใส่หน้า
อืมสายหน้ามันเล็กสายหน้ามันจริงๆน่าจะเป็นเบอร์หกสิบแปดสิบ
สิบไม่มีแถวบ้านใหญ่สุด
นี่มัน
ห้าสิบ
สี่สิบหรือห้าสิบ
เอออันนี้อันนี้สี่สิบเอง
เออมันเล็ก
อัดมาพักแล้วนะชาร์จ
มันนานทีมันเพราะมันเครียดไง
อืม
ได้
โอ้ยดูปลาครับ ตัวยังใหญ่
พี่ไปพี่ยืนข้างหลังผม
โอเคครับโอ้ย โอ้ยโลเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเหี้ยมันเลอะเลย
ได้
ห้าบวกไหม
โอ้ได้ ขอทะลึ่งหน่อย
เออ
ดีใจเฮีย
เก่งครับเย่
เออเสี่ยวช็อกไม่เสี่ยวใส่อีกหรอก
ถ่ายรูปหน่อย
เอาพี่นั่งนั่งนั่งบนลังเลยโอเค
อืม
เฮียแม่ง ตึงเลยอ่ะตึงเลย
ตึงไหม
เดี๋ยวพาเป็ดด้วยไอ้สัตว์
ฮะ
พาเป็ดด้วย พาเป็ดกัน
ตามเป็ดเลย
อืม
อ๋อ
จับมือนี้แล้วมือนี้ช้อนตรงคีบล่างอ่ะ
อ๋อ
อ่า
ขอโทษนะขอโทษครับ
อืม จังเราครับ
ช้อนขึ้นมาแนวแนวขวาง
อ่า
แนวขวางแนวขวางไม่ช้อนช้อนตรงนี้ขึ้นมา
ถอยขึ้นมา
ช้อนขึ้นมานี่แนวขวางเนี้ยแบบอุ้มอุ้มลูกอ่ะพี่
อ่า
มือนี้ลง จะบอกไงอ่ะ
พี่ชัดเอาเอามือช้อนห่างขึ้นดิ
นี่ช้อนอย่างนี้
เออ
อ๋อ อ่าอ่า
จับข้างบนนี้ มือเดี๋ยวไม่ต้องทำเวลา
อืม นะครับตอนนี้เปลี่ยนแผนเป็นเหยื่อสดนะครับ เหยื่อสดไม่อดตาย
อ่ะกลับมามาแล้วไป
เอ้ยมันพันคอพี่ชัดอยู่ ใช่ป่ะ
ของฉัน
เหรอ
รีบย้อนแล้วรีบช่วยผมรีบย้อน
เดี๋ยว ไป เอาปลาไหมพ่อ ไม่ใช่ อืม
เอาไปได้พวกไป
ได้นะใช่ป่ะ
ย้ำหน่อย
ย้ำเลยวัดเลยเออ
นะ มาลงมา
โดนคู่เลย
ลงคู่
เฮ้ยผมเก็บมา
เออมันเก็บไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ฮะ
ไม่ใหญ่ โดนคู่บอกแล้ว
อือหือ
บอกให้ตั้งรับไว้
เมื่อกี้มันตึ๊กๆของผมอยู่
ตัวนี้ตัวเล็ก เอามือเตรียมตัว
เดี๋ยวได้
พยายามอยู่แล้วพี่ อย่าลืมไปเบรกอีก
มาอีกแล้วครับ
อ้าวไม่ใช่
โอ้ปลาอะไรเนี่ย
ช้อนดิช้อนช้อนดิช้อนดิเดี๋ยวไปช้อนนู้นต่อ
ขึ้นเลยตัวนิดเดียว
อ้าว
ไป
ไปนู่น
ใส่ช่อนนะ ฉันเอาคันผมลงเลย
ไปปล่อยใหม่
อือหืออือหือ
นี่ปลานิล
ฮะ
ปลานิล
แล้วเราไปย่างอร่อยพี่
นี่นะ
อ่าไปหมกเกลือย่างเลย
ปลานิลทะเล
ริมทะเล อ๋อมีไซส์ครับตัวนี้
ไหนแล้วมามากินจังหวะเดียวก็ตายเลย
เออโถเราก็นึกว่าเอาแล้ว
<laughs> มันตึกๆของผมก็เลยวัดเลย
ไอ้นี่ตัวนี้เลย
อืมไอตัวเล็กไม่เปล่า
ต้องส่งหน่อยพี่ไอช่อนแม่งสวนเลย
อืมมาแล้วครับ โอ้ตายแล้วไม่มีอะไรใส่ปลากลับบ้านเลย อือหือ ชีไม่ชัด
นี่ไม่ใช่ช่อนเว้ย
ไม่ใช่ช่อน
โฉมโฉม
โฉม โฉมเอ่ยโฉมงาม ครับเรียบร้อยครับอือหือสวยงาม ช่วงเที่ยงครับพักกินข้าวก่อน
เดี๋ยวเราไปครัวต่อ
อืม เดี๋ยวมาดูผลงานครับเมื่อเช้า ตันตันตันว้าวมายังไงเยอะแยะเลย
อยู่คนเดียว
บานครับเต็มลังนี่แค่ช่วงช่วงเช้านะครับเดี๋ยวมาดูผลงานช่วงบ่ายกัน
อ๋อนี่ตัวที่ไว้
จับตูดจับตูดจับตูด
ตะบุกสุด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  ทีแรกแม่งกด
หมุนสูงหน่อย
ฮะ
หมุนขึ้นมาสูงหน่อย ขึ้นมาสักเมตรนึงอ่ะ เอาของพี่อำพลไปปักหัวเรือก็ได้พี่ ของผมขึ้นแล้ว
ขึ้นมาหน่อยปลาลอยอยู่อ่ะ
เออ
ตามให้ตัวนี้อยู่ใช่ไหม
หลุดตัดไม่ตามอ่ะ ช้อนให้ดีนะพี่
สำคัญเลยคนช้อนเนี่ยตื่นเต้นเลย
มันต้องทีเดียวอ่ะอย่าไปแบบ พลิกพักมัน
อืม
ทีก็เยี่ยวทีนี่เก็บขยะที
กดดันจัง โอ้โห จำเลย
หัวเข้า
เห็นปะ
เอาเอาดิ
กล้องเห็นปะ กล้องน่าจะเห็น
เห็นป่ะ เป็นเลนส์วายนี่ใช่ไหม
เออเล่นไว
เลนส์วายเห็นอยู่
มัวตะล่อมไปนี่อยู่
มีติดขาดนะ ไปมานี่อ่ะ
แล้วก็มันก็ลื่นเนี่ย
ไอ้นี่สะดุดไอ้เนี่ยไอ้ตรงนั้น อืมได้ครับปลาช่อนทะเลครับ อุ้ยสุดยอด อืม นี่ครับโอ้โห อืม
เหลืออยู่อีกเหลืออีกสามตัวกลับบ้านเลยนะ
เป่งเป่ง ยอดโอ้โดนแล้วครับท้ายเรือ
เอาให้เลยล่าง
อือหือสุดยอด หลุด มาแล้วครับกุ้งตัวสุดท้ายครับกับปลาอะไรครับมาลุ้นกัน ขอขออะไรตัวนี้สิ ขออะไรตัวไม่ติดเบ็ดดิ ประเด็นคือว่าเหยื่อเราหมดแล้วด้วยเหยื่อสด ตัวสุดท้ายครับกับปลาช่อน
ตกคนเดียวเลย
<laughs> ให้ไต่เล่นคนเดียวก็สบาย
มามา
อืม มาชัดโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ปั๊บนั่น
ขึ้นมาเลยพี่เอาขึ้นมาเลยเดี๋ยวมันทะลุสวิง
ป้ามคุ้มเหรอ
ไม่มันแรงเยอะ
มาครับช่วงบ่ายเป็นงานจริงครับ เดี๋ยวหมดหมดเลยนะ
ลมแรง เอาพี่ ก็อยู่ได้นะเบา แรงเช้าสายเบาเบาบ่ายเบา ไม่เยอะหรอก เหยื่อเหยื่อไม่พอ ได้ครับ ติดกว่าโล ขาให้สามเลย ไม่ขาดอะพี่เขาไม่กิน วันนี้โฟกัสไม่ได้ วิ่งหนีแน่ ฮะ ไม่กลับแล้ว จังหวะแม่งกินลูกวิ่งหนีแล้ว มันไม่กินเขาไง สองโลสามโลห้าโลก็มี วันนี้ไม่ออกเลย เช้าลมแม่งสวนมาวิ่งยากว่ะ แล้วพวกนี้ออกอ่ะนี่มัน ไม่รู้ว่าเดี๋ยวแม่งก็เปลี่ยนอีกมั้งวันนี้แม่งยังเปลี่ยนเลย เออ อ๋อ โอเคพี่ รอบหน้าว่า เอาพี่เอาพี่ ผมได้เลย
ไปครับ ตาไม่แดก
เต็มลังเต็มลัง
เต็มเต็มรังอะไรให้ดูเต็มจริงเปล่า โอ้โห ครับ
บอกบอกแล้วไอ้ไม่ใช่ผมก็รู้ว่าปลาอยู่ที่ไหน เต็มลัง
หาดเจ้าหวานเจี๊ยบ สองคนครับกับสามคนนี้กระต่ายอีกคน เพื่อนไม่ครบแล้ว
ไม่ครบ
บ๊ายบาย พวกไปแล้ว
ไม่ดีแล้วพี่
ไปครับกลับบ้านกัน
เสียงลม
เมื่อลมปลาไม่ดี
อ๋อ
ปลาปลามันก็ต้องไปลุ้นเอา
เราสำราญครับ
อ๋อเขาชอบชอบแบบแบบเอาชัวร์ดีกว่า
แล้วออก เออ
นี่ครับ ผลงานวันนี้สองคน เหม็นข้าวไม่ค่อยอยากตกไอช้อน
หลับไปครึ่งวันฮะ
แซ่บมาเลยอ่ะเนี่ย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  แล้วก็นี่แล้วก็อย่างเงี้ย
เออ แล้วก็อ้วก